ร้านไหนกดราคาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ร้านเราดูครับ มีเข้าทุกวัน
เฮ้ยวันนี้ได้อะไรบ้างเนี่ย
แสบตาเลยวันเนี้ย
อือหือ
ดูดิ นี่ทองล้วนๆนะเนี่ย คือกรอบพระทองคำนะครับ
ไหนขอ
นี่ ซื้อดีไม่ดีไม่รู้นะฮะ ร้านไหนกดราคาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ร้านเราดูครับ มีเข้าทุกวัน
โหอันนี้ประมาณกี่กรัมเนี่ย
นี่ อ่าให้ทายนะ น่าจะมีต่ำๆต้องเท่าไหร่
สี่บาท
สี่สิบห้าสิบกรัมได้อยู่มั้งอ่ะลองมาดูลองดู
ใช่
อ่ะ
นี่ นี่นะครับพระเลี่ยมทองนะครับ ซื้อหมดนะฮะ คือราคาทองแยกราคาพระนะ ไม่ใช่ว่าซื้อรวมนะครับ
ไม่ไม่ซื้อรวมนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลองดู
ซื้อซื้อแยกเลยพระราคานี้ทองแกะให้แบบว่าไม่ต้องคาใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ อืม
ทองก็คือได้ราคาทองเลยเฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นพระปะเนี่ย
เพราะว่าผม บวกบางๆ เอ้า
นี่อันนี้เป็นพระด้วย
นี่อันนี้พระทองคำก็ซื้อนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองชั่งรวมก่อน เท่าไหร่ โอ้โห นี่ต่ำๆห้าสิบกรัมแล้วนะครับ
ห้าสิบกรัม
ใช่ ยังไม่รวมชุดนี้นะ อันนี้สมเด็จน่าจะมีอย่างน้อยต้องสี่ห้าแสนตรงนี้นะ ตรงนี้หาอะไรไม่รู้
ไม่ใครซื้อสี่ห้าแสนอะ
<laughs> นะ
ใครซื้อ
ไม่ใช่ ไม่มีใครซื้อ พูดไปงั้นแหละ
<laughs>
เผื่อมีคนมาซื้อไง เฮ้ย คนซื้อต่อสักสามสี่พันขาย อันเนี้ย
ต่อเป็นโดน
เอ่อแล้วก็อันนี้ครับ เอ่อ พิธีจักรพรรดิ อันนี้พิธีดีนะ
ชินราช
อ่า เหรียญชินราชพิธีจักรพรรดิหนึ่งห้านะครับ แต่เป็นบล็อกธรรมดาครับ แต่เป็นเนื้อเงิน อันนี้ก็เล่นกันอยู่หมื่นบวกลบ นี่ อันนี้ นี่ซื้อมาไม่ฟิตเมื่อกี้เลยนะ ซื้อมาหมื่นหนึ่ง นี่ตอนนี้หลวงพ่อจำไม่ได้อีก นี่ครับ วันนี้นะครับ ชุดใหญ่เท่านี้ เดี๋ยวมีลูกค้านัดอีกสองสามท่านนะฮะ เมื่อกี้ก็ได้คุณแม่มาหนึ่งองค์แล้วนะครับ ใครมีนะครับ ทั้งทองนะครับ แล้วก็พระส่งมาได้ครับ มาประเมินราคาหน้าร้านก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าทองซื้อดีไม่ดีดูเอาครับ นี่ โอเค